น้องนี่
ครับ
แนะนำตัวแนะนำซุ้มเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธีรชัยฟาร์มนะครับ
เกียร์วันชีวิตอาไก่ครับ
มาจาก มาจากสุรินทร์นะครับ
มาจากสุรินทร์เหรอ
ครับ
อ่าซุ้มอะไรนะ
ธีรชัยฟาร์มครับ
ธีรชัยฟาร์มอ๋อวันนี้พบกับสิงห์ดำ
ครับ พบสิงห์ดำครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม เลยเป็นไงตัวมาชนวันนี้ชื่ออะไรครับ
ครับ พร้อมครับเจ้าเยียบุรพาครับ
เจ้าเหยียบลูผาลูกฟักหรือนำเข้าตัวเนี้ย
เป็น ไก่ลูกเกิดปอวุฒิร้อยครับ
อ๋อปอวุฒิร้อยเลยนะนำเข้ามา
ครับนำเข้ามาแต่นำเข้ามาตั้งแต่เด็กอะครับ
นำเข้ามาตั้งแต่เด็ก
ครับเป็น
ปั้น
ทายาทดัดสวินดำบวกแดงมณีครับ
อ๋อครับผมปั้นมากี่ไฟ
ก็ ที่สุรินทร์ก็สามไฟครับ
ที่สุรินทร์ก็สามไฟ
อันกว่าทั้งสามไฟครับ
แล้ว ตอนนี้มาเลี้ยงที่ไหนครับเนี่ย
ก็เลี้ยงมาจากที่นู่นครับแล้วเอาไก่ขึ้นมาพาพาคู่พาพาคู่ชนที่นี่ครับ
แล้วก็เอาไก่ขึ้นมาพักก็ หาคู่ชนที่นี่วันนี้ก็เลยมาได้กับสิงห์ดำล้านหนึ่ง
ครับผมครับ
นะครับตัวนี้เป็นไก่สไตล์ไหนมีทีเด็ดอะไรบอกได้ไหม
เป็น
อาเสียได้ตลาด
เป็นไก่เดินตีจิ้มตีครับ
เกียร์วันขึ้นเลยต้องขึ้นเลย
เบอร์แข้งดีครับเป็นไก่
ที่จะไปกัน
เป็นไก่แข้งทนอาวุธครับ
เราแต่ดูตัวสุขุมวิทสี่เก้า
ก็ จับได้ถนัดถนัดก็ มีหักมีชักตลอดเลยครับตัวนี้ครับ
ตามสถิติที่ชนมาเลย
ครับ
ทั้งสามไฟต์ไม่มีตัวไหน
ชนะศึกสุขุมวิทสี่เก้า
ยืนได้อันสอง
ครับผมครับ
ไก่ดูตัวครับ
เป็นไก่ที่ใช้ไก่รวมเปลืองอีกตัว
เปลืองเปลืองมากครับ
ใช่ไหม เปลืองมากเลยใช่ไหมวันเปรียบชอบอะไรเขา
ชอบอะไรเขาเลยครับ ก็ มันหาคู่ไม่ ได้ครับ ก็มองว่ามันไก่มันพอตีกันนะครับ
ได้อะไรเสียอะไร
เราก็น่าจะได้ผิวนิดนึง
มองว่า
แต่เราเสียเดือยครับเพราะไก่ตัวนี้มัน เป็นไก่เดือยสั้น เดือยเล็กอะครับ
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ
ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
มั่นใจวันนี้
มั่นใจครับเต็มร้อย
ฝากอะไรครับ เอฟ ซี หน่อย
ครับก็ฝากกับ เอฟ ซีธีรชัยฟาร์มทั้ง
โอเค สุขุมวิทสี่เก้ากชนะศึกไก่ดูตัวครับ
ทางที่สมุทรปราการ และทางที่บ้านทางสุรินทร์เขต บุรีรัมย์เลยครับฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเยียบุรพาตัวนี้เลยครับเดี๋ยวมีทีเด็ดให้เห็นแน่ครับ
เต็มที่แน่นอน อ่าไก่พร้อมทีมงานพร้อม
พร้อมครับพร้อมครับ
ครับผมวันนี้มันหมาเองนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากเชียร์กันด้วยนะธีรชัยฟาร์มจากสุรินทร์เลยนะ สามไฟต์นะครับตัวนี้ อ่าอันนี้ปออันนี้ซุ้มอะไร